แต้มที่สอง โอ้โหเป็นโลเลยนะนะเฮ้ย ดูแขนผมด้วย แล้วผมว่าป่า ไม่มี ไม่ <laughs> เป็นไรอะโลกว่าแน่ๆโลอัพอะครับ โอ้ย นี่ไง แน่นๆเลย อือหือกัดเฉย กราบสวัสดีนะนะที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับมาพบกับผมอีกแล้วกับช่องพิสิทธิ์ฟิชชิ่ง ช่องตกปลาที่ไม่ค่อยหมานสักเท่าไหร่ แต่มีผลงานให้รับชมตลอด วันนี้ก็มีเวลา ประมาณ สามชั่วโมงเอ้ยสองชั่วโมง ก็มีธุระนะครับ ออกมาตอนตอนนี้ก็บ่ายสองละ ตกสักสี่โมงเย็นก็คงต้องกลับ ก็มากับอาจารย์หน่อยครับแต่ยังไม่ได้โทรหาอาจารย์เลยอาจารย์ตกอยู่แถวนั้นไม่รู้อาจารย์เดือดอยู่ เดี๋ยวสักพักก็จะโทรหาเดี๋ยวมาเข้าหมายเก่าก่อนหมายจากคลิปที่แล้วครับว่าจะมีผลงานไหม เดี๋ยวมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก่อนวันนี้ก็เป็นนี่เลยคันแอร์เกียร์มาทาดอร์เวสิบยี่สิบ รอกเป็น Alpha เอส วี ตัว สองพันสิบหก เก่าแต่เก่าสายเป็น พี อี สามช็อคหน้าห้าสิบปอนด์ grip เป็นล็อกสแนปเบอร์หนึ่ง เหยื่อเป็นนี่นะครับของค่ายบอลลัวนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเริ่มใช้เจ้าเม่นก่อนเล่นเงียบๆไปก่อนเม่นยาง โอเคครับ ไปเดี๋ยวไปหาผลงานกันดีกว่าจะมีสักกี่แต้มก็แล้วก็ฝากนะนะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปด้วยนะครับ ไปไปลุยกันดีกว่าขอสักสี่นะวันนี้ไปเผื่อจะเด็ด โอ้เหมือน อาจารย์ผมมาตรงนี้แล้วหรือเปล่า อือหือกัดเฉยเปลี่ยนมุมตีได้เรื่อง อือหือกัดเฉยเปลี่ยนมุมตีได้เรื่อง โอ้โหสายสวยอยู่ มันตับเลย เปลี่ยนมุมตีมีตัวเฉยเลยตีย้ำไปย้ำมาโอ้โหลืมเอา gripper มาโอเคครับ ขอขึ้นบกก่อน เนี่ยกัดเป็นเจ้าหนูเม่นยางแคะนะไซส์สวยนะ มาแล้วครับนี่แต้มแรก <laughs> กัดเป็นเจ้า เม่นยางแคะสีดำนะมันลายอะก็ไซส์สักสามขีดได้อยู่นะอ้วนเลยท้องป่อง นี่ดูดิ กินอะไรมาไม่รู้ โอเคครับฝากเหยื่อนะบอลด้วย เม่นยางแคะ สีดำ สุดยอด ไปลุย สวย ในร่องผมว่าน่าจะมีตัว นี่ไง แน่นๆเลย นี่ไง แน่นๆเลย โอ้โห เห็นมันขยับในร่องนะโอ้ปากเบลอเลยนะ โอ้แล้วไม่ได้เอา gripper ด้วยวันนี้ อือหืออันเนี้ยดันโลนะ โอ้โห โอ้โหนะดูดิ ดูดิดูแขนผมเลยกับปากโอ้โห สายงามเลยเนี้ยโลกว่า น้ำนูนแน่นอน มาแล้วครับนี่โอ้ ดูดูตัวนี้ นี่ แต้มที่สอง โอ้เป็นโลเลยนะนะนะเอ้ย ดูแขนผมด้วย แขนผมก็ปาก ไม่มี <laughs> ไม่เป็นไรอะโลกว่าแน่แน่โลอัพอะครับ โอ้ย กัดเป็นหนูยางแคะนะครับสีม่วงจะไปง่วงได้ไงอย่าลืมซื้อติดกล่องนะครับไม่ง่วงแน่ <laughs> มีตัวโดนแน่นอน ฝากเหยื่อนะบอลด้วยนะครับ สุดยอดมาลุยกันต่อสองแต้มแล้วไกลหมดเวลาสักสามสี่พอแล้ว วันนี้ก็ตึงละถือว่าตึงละไปลุยกันต่อ เดี๋ยวมา ลองมันอีก ได้สักแต้มสองแต้มนะ เหมือนมันอยู่ในร่องนะครับเราต้องค่อยๆมันมันเหมือนมันชอบดำน้ำเลยครับถ้าไม่ดำน้ำไม่ไม่กัดนะ ก็ยังงงอยู่ว่ามันระแวงอะไร เนี่ยมันต้องเขย่าเงี้ยครับ ให้ดำน้ำหน่อย เพราะผมตีไปแล้วไม่กัดนะไม่ไม่ทีแรกไม่กัด ไป นะข้างหลังก็มี โอ้ โห บูมเลยอะ จะลองดู
คุ้มเลยนะนานๆกัดทีมันกัดเขาอย่างเงี้ย
นี่ไงโดดไหมแก้ว นี่ไงโดดไหมแก้ว ไม้แก้ว ไม้แก้ว ไม้แก้วครับ ได้ไปสามหูจัดว่าสวยแล้วอยู่ในร่องจริงๆ ไอ้ ป๋าด่วนป๋าด่วน มาแล้วแต้มที่สามโอ้โห ใจดีก็พอได้อยู่นะ แม่ไซส์ดีจริงๆนานี้
น่าจะสี่ห้าขีดอะ
เจอเจ้าของนาจะขอบคุณกันซะหน่อยเลี้ยงป่าดีมากเลยครับ
เขาจะบอกว่านี่
มาแล้วครับไอ้แต้มที่สามกัดเป็นหนูยางแคะ สี ม่วงจะไปง่วงได้ไงเหมือนเดิมแต่โอ้โหมันมองไม่เห็นแล้วนะผมลืมเอา gripper นะครับโอ้โหอมอมนึกว่าลูกอมเลย ไหม ฝากเหยื่อนะบอลด้วยฮะมาแล้วสามแต้ม ฝากเหยื่อนะบอลหนูยางแคะสีม่วงจะไปง่วงได้ไงลุยกันต่อ ผมก็ เดือดอาจารย์ก็เดือดโอ้โหไซส์ดีๆงั้นเลยนาตรงเนี้ย จัดว่าเด็ดเลยนานี้ ไปลุยกันดีกว่าสามแล้วอีกสองพอแล้วกลับบ้าน เดี๋ยวลองกันต่อนะครับ เผื่อมีตัว เผื่อมีอีก ก็อยากได้อีกแหละ เฮ้ยเฮ้ยวู้ไก่นะมันขยับไก่ เฮ้ยเมื่อกี้ปลาขยับนะ หนีหรือเปล่า จริงนะเหมือนกัด เหมือนมันชอบกัดใต้น้ำจริงๆอะอะไรนะจะมาสวบจะมาสวบ ไม่รู้มันไปโดนอะไรมาถึงกัด ใต้น้ำ งงเลยผิวน้ำไม่กัด แต่หนูยังดีหนูดำน้ำได้ครับ หนูพอกอช้าหน่อยมันจะออกดำน้ำนิดนึง มาก็ลองใช้ดู นี่ไงนะหน้าไม้แก้ว นี่ไงนะหน้าไม้แก้ว ดำน้ำได้เรื่องเลย แต้มที่สี่ เฮ้ยโอ้แต่อันนี้เล็กนะลึกว่าลูกเลยลูกไอตัวไอตัวที่สองเลยครับ เนี่ยดำน้ำมันได้เรื่องเลยผมตีไปมัน มีขยับน้ำแต่ยังไม่ยอมกัดผมก็เลยดำน้ำกระตุกกระตุกมาเป็นเรื่องโอเคครับ ครับมาแล้วแต้มที่สามนี่ ตัวนี้ ก็ สักครึ่งขีดได้นะแต่หลังมันคดไปแล้วไม่รู้นะ โดนอะไรทุบมาเปล่า ก็กัดเป็นหนูยางแคะสีม่วงนะบอลนะครับ หนูยางแคะสีม่วงจะไปง่วงได้ไงเล็กใหญ่โดนหมดครับไม่ว่าจะไซส์โลสองโลเอาอยู่หมดหนูยาง ทนครับใช้ทนฝากเหยื่อนะบอลนะครับไป สามแต้มแล้วหาแต้มที่สี่กันต่อ เลยครับวันนี้ สรุปผลวันนี้ผมก็ได้มาสี่แต้มเพราะเวลามีน้อยเวลามีแค่ สองสองประมาณสามชั่วโมงอะ เพราะผมออกมาจากบ้านก็ประมาณสามโมงเย็น เฮ้ยบ่ายสองประมาณนั้น นี่ก็ เกือบห้าโมงแล้วต้องกลับไปทำธุระก่อน ก็ ถือว่าคลิปนี้ได้สี่แต้มนะสี่แต้มก็ถือว่า ตึงมืออยู่ อาจารย์พามาตึง โอเคครับก็ฝากเหยื่อ ค่ายบอลลัวด้วยนะครับ หนูยางแคะวันนี้ก็จะเป็นหนูยางแคะแล้วก็ น่าจะเป็นหนูยางแคะอย่างเดียวอ่ะ เอ้ยเม่นยางแคะด้วยครับเม่นยางแคะสีดำ ขอโอเคครับฝากเหยื่อนะบอลด้วยใช้ดีใช้ทนครับ ก็ เดี๋ยวขอตัวก่อน ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ